ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลครูทิพย์ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หน่วยสีสันสดใสค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูทิพย์ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยสีสันสดใส วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆมาทำปลาหมึกสายรุ้งกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำปลาหมึกกันนะคะครูทิพย์มีรูปภาพปลาหมึก มีสี มี กาว แล้วก็กรรไกร กรรไกรแหลมและคม ใช้ตัดกระดาษตัดรูปภาพปลาหมึกเท่านั้นนะคะ ไม่ให้ไปตัดอย่างอื่นนะคะ เพราะจะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆใช้อย่างระมัดระวังนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีรูปภาพปลาหมึกกันนะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีที่เด็กๆชอบระบายได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูทิพย์จะเริ่มระบายจากสีเขียวนะคะเด็กๆ ค่ะปลาหมึกของครูทิพย์ก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูสิคะว่าปลาหมึกของครูทิพย์มีสีอะไรบ้าง มีสีม่วง สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีขาว สีดำ ใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปตัดรูปปลาหมึกกันนะคะ เราจะมาตัดหนวดตัดตัวปลาหมึกกันนะคะ ให้เด็กๆตัดตามรอยเลยนะคะ เส้นขอบตรงนี้ แล้วก็เห็นเส้นรอยปะตรงนี้ไหมคะ ตัดขึ้นมา1เส้น 2เส้น 3เส้น 4เส้น พร้อมหรือยังคะ ไปตัดกันเลยค่ะ ค่ะครูทิพย์ตัดปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นหนวดปลาหมึกไหมคะ แยกออกจากกันแล้ว ทีนี้เราจะมาม้วนหนวดปลาหมึกนะคะ ใช้สีนะคะเด็กๆ หยิบสีไหนก็ได้หนึ่งสี ทำการพันเลย เด็กคนไหนทำเสร็จแล้วให้เก็บอุปกรณ์เข้าที่เหมือนเดิมนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเลย ผลงานของครูทิพย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะปลาหมึกสายรุ้งของครูทิพย์ เด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปภาพหรืออัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์กลุ่มห้องเรียนให้คุณครูทิพย์และเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ